แมตช์มันๆวันนี้ต้องพี่เมทาบอย สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่เมทาบอยจะมาทำให้น้องๆทุกคนคูณเลขกันได้คล่องแคล่วยิ่งขึ้น ใช่แล้วครับ เราจะมารู้วิธีคูณจำนวนที่มีสองหลัก กับจำนวนที่มีสองหลักกันครับ มาดูนี่กันเลยครับน้องๆ นี่คืออิฐแถวละสิบก้อน สิบสองแถว หรือสิบกลุ่มของสิบสอง แทนด้วยสิบคูณสิบสองไงครับน้องๆ พี่เมทาบอยจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มแบบนี้ อิฐสิบแถวนี้ หรือสิบกลุ่มของสิบแทนด้วยสิบคูณสิบซึ่งจะเท่ากับหนึ่งร้อย ส่วนอิฐสองแถวนี้ หรือสิบกลุ่มของสองแทนด้วยสิบคูณสองซึ่งเท่ากับยี่สิบนะครับ รูปก้อนอิฐที่พี่เมทาบอยให้น้องๆดู จะเขียนแทนได้แบบนี้นะครับ สิบคูณสิบสองเท่ากับ ภายในวงเล็บสิบคูณสิบบวก ภายในวงเล็บสิบคูณสอง สิบคูณสิบเท่ากับหนึ่งร้อย สิบคูณสองเท่ากับยี่สิบแล้วก็เอามาบวกกันแบบนี้ บวกกันแล้วได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ น้องๆครับ ยังจำได้ใช่ไหมครับ ว่าคุณสมบัติของการคูณสามารถสลับที่ได้ สลับที่แล้วก็ยังได้ผลลัพธ์เท่าเดิม อย่างเช่น สิบคูณสิบสอง เท่ากับ สิบสองคูณสิบ และผลลัพธ์เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันนะครับ น้องๆอย่าลืมนะครับว่าจำนวนที่มีสองหลักใดคูณกับสิบ จะได้ผลคูณเท่ากับจำนวนนั้นคูณกับหนึ่งแล้วเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัว และถ้าคูณกับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ และเก้าสิบ ก็เช่นกันนะครับ น้องๆครับ พี่เมทาบอยว่าเรามาลองหาผลคูณของ สิบสามคูณสิบสอง กันดูบ้างดีกว่า น้องๆครับ สิบสามคูณสิบสอง ก็คือ สิบ กลุ่มของ สิบสอง กับ สาม กลุ่มของ สิบสอง พี่เมทาบอยเขียนแทนได้แบบนี้นะครับน้องๆ ภายในวงเล็บ สิบคูณสิบสอง บวก ภายในวงเล็บ สามคูณสิบสอง สิบคูณสิบสอง ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สามคูณสิบสอง เท่ากับ สามสิบหก นะครับ บวกกันแล้วเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ครับ ดังนั้น สิบสามคูณสิบสอง ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นั่นเอง น้องๆครับ เชื่อพี่เมทาบอยไหมว่า มีอีกวิธีที่เข้าใจง่ายเหมือนกัน ก็นำมาคูณในแนวตั้งไงครับ ขั้นที่หนึ่งก็คือ ใช้จำนวนในหลักหน่วยเป็นตัวคูณ มีวิธีคิดโดย คิดจากสองกลุ่มของ ยี่สิบสี่ สองคูณยี่สิบสี่ เท่ากับ สี่สิบแปด และใส่เลข สี่สิบแปด ตรงนี้ คราวนี้ล่ะครับพี่เมทาบอยจะพาน้องๆคูณในขั้นตอนที่สองแล้วใช้จำนวนในหลักสิบเป็นตัวคูณนะครับ มีวิธีคิดโดยคิดจากสิบกลุ่มของยี่สิบสี่ สิบคูณยี่สิบสี่ ได้เท่ากับสองร้อยสี่สิบและใส่เลขสองร้อยสี่สิบตรงนี้นะครับน้องๆมาถึงขั้นที่สามแล้ว นำผลในขั้นที่หนึ่งและสองมาบวกกันนะครับ สี่สิบแปดบวกสองร้อยสี่สิบผลลัพธ์คือสองร้อยแปดสิบแปดนะครับเอพี่เมทาบอยอธิบายทีละขั้นตอนแบบนี้น้องๆยังงงอยู่หรือเปล่าเอ่ย เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่เมทาบอยจะสรุปการคูณให้ดูอีกตัวอย่างนะครับ ขั้นที่หนึ่งใช้จำนวนในหลักหน่วยของตัวคูณเป็นตัวคูณ สามคูณสามสิบสองเท่ากับ
เก้าสิบหกนะ
ครับ ขั้นที่สองใช้จำนวนในหลักสิบของตัวคูณเป็นตัวคูณถัดมา สิบคูณสามสิบสองเท่ากับสามร้อยยี่สิบใส่ไว้ในบรรทัดนี้ ขั้นที่สามนำผลคูณที่ได้ในขั้นที่หนึ่งและสองมาบวกกัน
เก้าสิบหก
บวกสามร้อยยี่สิบได้ผลลัพธ์เท่ากับ
สี่ร้อยสิบหกนะครับน้องๆ
คราวนี้ล่ะน้องๆจะได้ลองหาคำตอบจากโจทย์เลขคูณสนุกๆแล้ว พี่เมทาบอยจะบอกโจทย์ทีละสองข้อนะครับ ข้อแรกสิบเอ็ดคูณยี่สิบเจ็ดและข้อสอง ยี่สิบสองคูณสิบสามข้อสามโจทย์คือสามสิบสองคูณสามสิบสองและข้อสี่ สิบสี่คูณสิบสองข้อที่ห้า สามสิบแปดคูณยี่สิบเอ็ดและข้อที่หก ยี่สิบสามคูณหกสิบเอ็ด คำตอบคือสองร้อยเก้าสิบเจ็ดและสองร้อยแปดสิบหกนะครับ เฉลยแล้วนะครับข้อสามตอบ หนึ่งพันยี่สิบสี่ และข้อสี่ตอบหนึ่งร้อยหกสิบแปดครับ ถ้าน้องๆตอบว่าเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดคูณวันนี้
สนุกสนานการกับหนึ่งพันสี่ร้อยสาม
น้องๆเก่งขึ้นเป็นกองแน่นอนนะครับ
ก็ถูกต้อง
วันนี้พี่เมทาบอยไปแล้วนะครับน้องๆสวัสดีครับ